มาถึงจนได้ครับ นี่คือหนึ่งในรูบิกที่เพื่อนๆหลายคนขอให้ผมเอามารีวิวให้ดูให้ได้ครับ GAN Go Cube Monster Go ครับ นี่ได้มาแล้วรุ่นแม่เหล็กด้วย ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ใช่แล้วครับ เพื่อนๆพิมพ์คอมเมนต์ขอผมเยอะมากครับว่าพี่ครับช่วยนำ Monster Go เนี่ยมารีวิวให้หน่อยนะครับ ก็โอเคครับวันนี้ผมจัดให้เลยครับ ได้มาแล้วผมยังไม่ได้แกะเลยยังติดเทปดีอยู่เลยนะครับ จะมาแกะกล่องพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับอันดับแรกเลยคือผมงงว่าเจ้าตัวเนี้ย Monster Go เนี่ยมันมี สอง รุ่น รุ่นที่เป็นธรรมดาไม่แม่เหล็กกับรุ่นที่เป็นแม่เหล็กนะครับ วันนี้ผมสั่งซื้อรุ่นที่เป็นแม่เหล็กมา แต่ปัญหาคือทำไมตัวนี้รุ่นที่เป็นแม่เหล็กมันถูกกว่านะถ้าเป็นปกติรูบิกทั่วไปอาจจะเป็นแม่เหล็กมันจะแพงหน่อยนะครับถ้าเป็นตัวไม่แม่เหล็กก็ธรรมดาหลักสิบใช่ไหมแม่เหล็กก็หลักแบบหลายร้อยขึ้นไปนะครับผมก็งง อันนี้แม่เหล็กมันถูกกว่า มันอะไรยังไงเหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมลองเล่นตัวแม่เหล็กนี้แล้วแบบติดใจ ที่ผมใช้นี่เป็นยี่ห้อ MoYu นะครับผมใช้ตัวแม่เหล็กแล้วก็ติดใจเออมันแบบว่ารู้สึกเล่นง่ายขึ้นนะครับก็เลยสั่งตัวแม่เหล็กมามาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับว่า GAN Monster Go รุ่นแม่เหล็กวันนี้มันเฟี้ยวยังไงครับมาดูกัน มาครับก็มีเพื่อนๆรูบิกตัวเก่าของผมมาให้กำลังใจด้วยนะครับ ไล่ความถูกมาแพงนะครับยี่สิบ สี่ ห้าร้อยกว่าบาทและตัวนี้เกือบสามร้อยบาทนะครับซื้อมานานแล้วนะ มาครับมาดูกันตัวนี้ Monster Go ครับมันเป็นของยี่ห้อ GAN เนี่ยครับ GAN ที่เขาแบบใช้แข่งขันกันจริงๆจังๆอย่างนั้นนั่นแหละครับตัวแพงเลยนะมาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะครับนี่ยังไม่ได้แกะเลยเทปมันติดอยู่เห็นไหมครับมาดูกันครับ ว่าเป็นยังไงนี่ อ่านี่อ๋อมีคู่มืออะไรมาให้ด้วยนะครับนี่ห่อถุงมาอย่างดีนะครับไหนลองดูซิมีอะไรบ้าง หึ มีแบบสแกนทำอะไรเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเป็น เอ ไอ ใช่ไหมเป็น เอ ไอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองดูด้วยตัวนี้นะครับมาลองดูกันนะครับตัวนี้ปับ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 อ๋อ ก็มีวิธีสอนการเล่นด้วยนะครับเออดีนะเรียกได้ว่าถ้าเป็นผู้เริ่มต้นก็คือสามารถซื้อไปเล่นได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมก็มีตามที่เราเรียนมาเลยนะครับเป็น ซี เอฟ โอ พี นะเห็นไหมมี คอส เอฟ ทู แอล โอ แอล แอล พี แอล แอล ตามนั้นเลยนะครับซึ่งมีบอกสูตรหมดเลยแจ๋วแจ๋วดีมากเลยนะครับตรงนี้ผมยังไม่ค่อยคล่องตรงสูตรพวกนี้เหมือนกันนะครับเล่นแต่แบบเป็นพื้นฐานนะโอ้อย่างนี้ดีมีคู่มือให้สุดยอดนะแล้วก็นี่ครับตระกูล Monster Go เนี่ยมันมีเยอะมากเห็นไหมครับนี่ปุ๊บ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 มีสองคูณสองมีเป็นอะไรแปลกๆไม่รู้เนี่ยแล้วก็เป็นพีระมิดก็มีนะครับซึ่งของผมเป็นตัวไหนเนี่ย <laughs> ตัวไหนอะตัวล่างสุดเลยเหรอมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอ้ดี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 อ่ะมาดูที่ของของเราแล้วกันนะครับพวกคู่มือและพวกนั้นช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับมา แกะดูกันเลยอู้ห่อมาอย่างดีเลยนะครับมาต้องฉีกเอง ปึ๊บ ปึ๊บอ่ามาดูกันโอ้ ตรงนี้ครับมันจะมีเรียกว่าอะไรนะเป็นเหลี่ยมๆมนๆเดี๋ยวผมเพื่อนๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆจะเห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะสีนี้ก็ได้อ่ะเห็นไหมครับนี่มันจะมีแบบว่าเป็นมนๆลงมาถ้าเป็นรูบิกตัวอื่นธรรมดานี่เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมอ่ะดูสีเดียวกันเลยเห็นไหม มันจะเป็นเรียบๆไปแล้วจบเลยครับตัวนี้มันมีแบบ โค้งลงมา ผมไม่แน่ใจนะตรงนี้ว่ามันช่วยในการให้เล่นเร็วขึ้นหรือว่ายังไงนะครับเพราะเหมือนตัวอื่นที่ผมมีที่เป็นแม่เหล็กเหมือนกันเนี่ยก็ไม่ได้มีวอลโค้งนี้เห็นไหมไม่มีนะครับอีกตัวหนึ่งนี่ ไม่มีเหมือนกันอ่านี่ครับตรงนี้คือความแตกต่างของ Monster Go ตัวนี้ครับแล้วที่ผมชอบมากก็คือเจ้าโลโก้เนี่ยแหละครับผมว่ามันสวยนะโลโก้ Monster Go เนี่ยมันแบบมันเฟี้ยวดีนะครับอ่ะเอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรยังไงพิเศษอีกนะครับไม่มีแล้วเนาะจริงๆมันก็แค่นี้อ่ะเดี๋ยวเราลองหมุนดู อู้ ว้าว ก็ลื่นมากเลยนะครับฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยได้อยู่เนี่ยสมมติว่ามันเป็นเบี้ยวอยู่นิดนึงนะครับและผมอยากจะปัดบนซ้ายนะครับ ไปได้เลยเห็นไหมขณะที่ตัวยังเบี้ยวอยู่ด้วยนะ เห็นไหมนี่ข้อดีของแม่เหล็กครับถ้าเป็นพวกตัวธรรมดาทั่วไปถ้ากำลังเฉียงอยู่อย่างเงี้ย ยากแหละมันยากเห็นไหมครับมันจะติดมันจะ เนี่ยติดหน่อยหนึ่งนะครับยิ่งตัวถูกนี้ยิ่งไม่ต้องสืบเลย <laughs> อย่างนี้นะดูนะ นี่เห็นไหมถึงกับหลุดครับ <laughs> นี่นี่ความแตกต่างเลยครับโอ้แจ๋วแจ๋วเออตัวแม่เหล็กนี้ดูดิครับนี่ เห็นนะ อ่าเฟี้ยวครับเฮ้ยคือดีครับนี่ เออเจ๋งครับว้าวโอเคเลยครับใช้ได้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 อ่า ก็ไม่มีอะไรแค่นี้ครับผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ <laughs> แล้วก็มันมีกันจริงๆอ่ะก็รูบิกมันก็เป็นลูกแบบลูกลูกบาศก์สี่เหลี่ยมผมจำอะไรได้อีกนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ไหนๆก็เราก็มาดูกันแล้วเดี๋ยวผมลองจับเวลาเล่นตัวนี้ดูดีกว่านะครับว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่ในการเล่นมันนะครับสถิติเดิมปกติที่ผมทำได้นะประมาณนาทีครึ่งเพราะผมยังไม่ค่อยแม่นเรื่องพวกนี้นี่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 พวกสูตรพวกเนี้ยพวก เอฟ ทู แอล โอ แอล แอล และ พี แอล แอล ดีนะครับผมเป็นแค่พื้นฐานขั้นสุดเลยแบบว่าเอ้ยถ้ามีเหลืองปุ๊บจะทำเป็นบวกก็ใช้อยู่สูตรเดียวนะครับทำหลายๆรอบจนมันได้บวกอาจจะเป็นปลาก็ทำหลายๆรอบจนเป็นปลาทำหลายรอบจนมันเต็มผมทำได้แบบนั้นนะครับผมไม่รู้สูตรขนาดนี้ก็เลยใช้เวลาประมาณนาทีครึ่งเดี๋ยวตัวนี้เราจับดูดีกว่านะครับผมคิดว่ามันจะให้ผมเล่นเร็วขึ้นแน่นอนครับแต่จะใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์ดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันตรงนี้หลังจากที่ผมทดลองเล่นก่อนแล้วกันนะมา อันดับแรกตรงนี้หนึ่งกล่องมีเท่านี้นะครับแกะกล่องออกมาปึ้งมีตัวรูบิกมีคู่มือที่เป็น สามคูณสาม แบบ ซี เอฟ โอ พี นะครับแล้วก็การ์ดแค่นี้เองนะครับในหนึ่งกล่องเขาเย้ฮู้ว้าว จู้ อ่ะมาขั้นแรกที่ผมต้องให้มันเละเทะก่อนนะครับเออเฮ้ยลื่นดีครับคล้ายๆว่าแบบมันใหม่ด้วยแหละครับพอใหม่แล้วแบบมันก็ลื่นดีอ่ะมันยังยังใหม่อยู่ยังมีน้ำมันอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเล่นบ่อยๆไม่แน่มันหายลื่นเดี๋ยวก็อาจจะฝืดๆเหมือนกันนะครับนี่ยังใหม่อยู่ลื่นปึ๊ดเลยนะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเละหมดแล้วนะครับมาเรามาเริ่มจับเวลาเลยครับพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วไป เดี๋ยวยังติดละอ่าไป เปิดไป โอเค โอเค โอเคหยุด เอ้ย ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ดีครับหนึ่งนาทีครึ่งคือเป็นมาตรฐานผมเลยครับทำได้อย่างนี้ยังไงก็อย่างนี้นะครับสงสัยผมต้องดูคู่มือนี้แล้ว ต้องศึกษาจากคู่มือนี้แล้วครับพวก เอฟ ทู แอล โอ แอล แอล หรือว่า พี แอล แอล นี้นะครับพูดไปเหมือนกันไหมครับในการฝึกเล่นเริ่มต้นใหม่ๆแบบอามือใหม่อย่างผมเนี่ยจะติดปัญหาตรงที่ทำชั้นที่สองนะครับหลังจากเราได้ขาวเต็มกับชั้นที่หนึ่งเต็มแล้วชั้นที่สองเนี่ยครับตัวเก็บสี่ตัวมุมตรงเนี้ยช้าที่สุดเลยครับมันต้องมีสูตรแบบนี้ครับแบบว่าทำ เอฟ ทู แอล ทีเดียวนี่แหละอืมซึ่งแบบต้องฝึกต้องฝึกเยอะมากๆนะครับต้องฝึกต้องจำเยอะด้วยผมแบบไม่ชอบเลยเรื่องความจำเนี่ยเอออ่ะก็โอเคก็เหมือนเดิมเวลาเดิมสรุปจะเล่นตัวไหนก็ตามจะตัวถูกตัวแพงจะตัวเป็นธรรมดาอะไรยังไงก็ใช้เวลานาทีครึ่งหมดเลยยกเว้นตัวยี่สิบบาทนะตัวยี่สิบบาทเดี๋ยวใช้เวลานานหน่อยเพราะมันแข็งนะครับเออ สรุป นาทีครึ่งเหมือนเดิม อ่ะก็ตามนั้นนะไม่มีปัญหาอะไรขำๆบอกนะคือผมยังไม่ได้เล่นแบบฝึกให้เก่งระดับโปรขนาดนั้นก็เลยอ่ะได้เท่านี้ก็เท่านั้นไม่เป็นไรสรุปนาทีครึ่งยังไงก็อย่างนั้นจะเอาเล่นตัวละสองสามพันก็คงนาทีครึ่งเหมือนเดิมนะครับ แต่มันเล่นง่ายจริงนะครับคือมันลื่นแล้วแบบมันมีความรู้สึกว่าเราโปรเราเล่นเล่นตัวแม่เหล็กอะผมชอบนะอันนี้มันแล้วแต่คนบางคนก็ไม่ชอบบางคนบอกลื่นเกินไปก็มีอ่ะแล้วแต่คนผมก็ชอบตัวเก่าเดี๋ยวเนี่ยเหมือนพอเล่นแม่เหล็กผมกลับเล่นตัวเก่าแล้วแบบ รู้สึกว่ามันมันขัดใจแล้วอ่ะเออนะอ่ะก็ตามนั้นก็ตามคำขอเพื่อนๆนะครับต่อไปครับเรามาดูตัวนี้ครับในการนี้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวลองเล่นดูกันตัวนี้ครับก็เป็น คิว อาร์ Code ให้เราดาวน์โหลดแอปได้ครับเดี๋ยวผมโหลดแอปมาลองติดตั้งแล้วก็ลองใช้ดูเลยนะครับดูว่าในแอปนี้เขามีอะไรบ้างนะครับอ่านี่นะครับเมื่อผมโหลดแอปมาเป็นหน้าแบบนี้ครับมี training มี match มี Academy ครับหรือว่าจะแบบแก้จากตรงนี้ก็ได้เลยครับคือเชื่อมต่อคือมันจะมีแบบเรียกว่าอะไรนะเป็นรูบิกที่เป็นอ่าที่มันเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราได้นะครับจะเป็นรุ่นที่แพงๆหน่อยเรียกว่ารุ่นพวก เอ ไอ ต่างๆนานานะครับเหมือนอย่างตัวเนี้ยเป็น Monster Go มันไม่ได้เชื่อมต่อได้ก็เลยจะไม่ได้นะครับงั้นจริงๆมันต้องเชื่อมต่อได้นี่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 นะจะเชื่อมต่ออันนี้มันวิธีทำได้สุดก็คือเชื่อมต่อด้วยกล้องนะครับก็คือแบบ คล้ายๆพวกแอปแก้รูบิกกันแหละก็แค่แบบถ่ายถ่ายถ่ายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่มันจะมีบางตัวที่เป็น เอ ไอ ที่แบบเชื่อมต่อได้เลยนะครับ มันจะ real time เลยสำหรับอันนี้นะครับเข้าตรง Academy นี้แล้วก็ เอ ไอ Tutorial ตรงนี้นะครับปุ๊บนี่เห็นไหมครับโอ้มันใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องใช้โค้ดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเขาก็มีสอนเลยนะครับปุ๊บสมมติว่าเนี่ยตอนเริ่มต้นทำยังไงปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บก็มีสอนโอ้แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้แอปก็เป็นสอน ซึ่งธรรมดาปกติเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องแล้ว เราเปิด YouTube ดูได้เลยครับ ไม่ต้องใช้แอปขนาดนี้ก็ได้ครับ อันนี้เป็นแอปสำหรับคนที่มีเป็นตัว เอ ไอ แล้วเอาไว้แข่งครับ เพราะเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีเอ้ยเชื่อมต่อกับเพื่อนได้ มี clan มี rank ด้วยนะครับ มีแบบแข่งจับเวลาระดับทั้งโลกอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ก็เอาไว้สำหรับคนที่แบบเล่นระดับโลกแล้วกันพูดง่ายๆดูดิครับนี่ อันดับหนึ่งใช้เวลา สามจุดเก้าสาม วินาทีเท่านั้นครับ ดูดิ ไม่ใช้ไป ห้าสิบเอ็ด move โอ้โห คนที่ใช้ move น้อย สี่สิบสาม นี่ใช้เวลานาน โอ้โห อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้แบบลึกซึ้งก็หาแอปนี้มาโหลดเล่นแข่งกับคนอื่น หรือว่าจะฝึกให้เก่งขึ้นได้นะครับส่วนตัวผมเอาแค่นี้พอ นี่ เอาแค่ในคู่มือเนี้ย เอาให้จำให้ได้ก็เป็นพอก่อนนะครับ คู่มือนี้จำได้หมดก็คงเล่นเก่งขึ้นมากแล้วนะครับ อ่ะโอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับสำหรับแอปนะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับ จะเป็นเจ้า Monster Go หรือจะ GAN จะอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะมีเป็นตัวแอปที่เชื่อมต่อกันสำหรับนักเล่นรูบิกทั่วทั้งโลกนะครับเราสามารถแบบว่าจดบันทึกสถิติของเราเพื่อแข่งกับคนอื่น มี clan มีเพื่อนแล้วก็มีสามารถเรียกว่าอะไรนะ ฝึกในนี้ได้ดูวิดีโอแบบเออเยอะแยะมากมายครับเป็นอีกหนึ่งชุมชนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้เล่นลึกถึงขั้นนั้น แค่แบบว่าเล่นให้พอเป็นแล้วก็แบบเล่นหลายตัว ผมไม่ได้ชอบเล่นแบบเดียวให้มันแบบโปรไปเลย ผมชอบเล่นหลายๆรูปแบบเนี่ยหลายรูปแบบต่างๆนานาเนี่ยผมพยายามแบบเอ้ยฝึกเล่นให้มันได้ทุกแบบเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมกังหันอะไร แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็แล้วแต่สายใครสายมันละกันนะครับ ตัวนี้ผมแค่เห็นเพื่อนๆหลายคนพิมพ์มาบอกว่าช่วยรีวิว Monster Go หน่อยครับ ได้ครับ ตอนนี้ผมก็จัดให้แล้วนะครับ นี่นะครับ Rubik Monster Go ครับ เป็นแบบแม่เหล็กก็ไหลลื่นดีนะครับทำให้เราเล่นได้เร็วขึ้นแน่นอนผมเชื่อนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่มีรูบิกดีสักตัวผมก็แนะนำตัวนี้ได้นะครับ ราคามันแค่ร้อยกว่าบาทเอง มันไม่ได้แพงแบบเหมือนตัว GAN ตัวแพงๆแบบ หกเจ็ดร้อยอะไรงั้นนึกออกไหมแค่แบบร้อยกว่าบาทได้แม่เหล็กก็ถือว่าโอเคแล้ว พอจะเล่นระดับโปรได้แล้วนะครับ ถ้าว่าเดี๋ยวเราจะไปแข่งหรือจะไปพัฒนาต่อข้างหน้าค่อยซื้อตัวแพง อันนี้คือหลักร้อยกว่าบาทประมาณเนี้ยเป็นแม่เหล็กเนี่ยพอแล้วนะครับใช้ได้แล้ว เยี่ยมอ่ะที่อยากได้บ้างผมหาลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับมันก็ไปหาซื้อกันดูได้นะ ยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ นี่นี่มีอะไรโชว์นิดนึง ทาดามทาดามทั้งถุงนี้ครับคือรูบิกรุ่นใหม่ทั้งหมดครับ ลองคำนวณคร่าวๆก็ได้นี่ตัวหนึ่งประมาณเท่านี้ ผมจะมีใหม่ทั้งหมดกี่ตัวครับ รอติดตามดูยาวๆครับเฮ้ย ซึ่งทุกตัวมันจะแบบแปลกประหลาดหมดนะครับ ไม่ใช่แบบสามคูณสามธรรมดาแน่นอน รอติดตามดูได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไงครับ วันนี้ผมและรูบิก GAN Monster Go ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ